สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ท่านใดที่มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์แล้วเจอเป็นวันธรรมดา ก็สามารถมาช้อปปิ้งที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์มีผ้าไหมขายอยู่นะคะ นี่ค่ะตลอดเส้นนี้จะเป็นการขายผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เข้ามาตลาดสดเทศบาล จอดรถแล้วก็เดินเข้ามาเป็นร้านใหญ่ร้านนี้ร้านที่หนึ่งแล้วก็ อีกร้านหนึ่งค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้ง มาจับต้องมาเลือกซื้อกันเองได้เลยจ้า นี่นะคะ ทีนี้เรามาดูผ้าไหมของร้านป้าอ้อยที่ขายเป็นผ้าไหมทอหกตะกอค่ะ นะถ้าคุณผู้ชมอยากได้ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ ถ้าช่วยเหลือได้ก็ยินดีช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าผ้าไหมจะอยู่หรือเปล่าไกด์แพทไม่ทราบ นะคะ โทร add ไลน์แคปหน้าจอถามไถ่ราคาแต่ละผืนไม่เท่ากันจ้า เห็นไหมคะ สวยไหม นี่คือร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์จ้า นะคะ จะเป็นมีหน้านางค่ะ มีหน้านาง นี่นะคะ มีหน้านาง สำหรับผืนนี้มีหน้านาง ค่ะ แล้วก็ผืนนี้เป็นร้อยดาว มีเชิงล่าง มีหน้านาง แล้วก็ยกดอกลายลูกแก้ว ค่ะ ผืนนี้น่าจะเป็น เต่าน้อย เดาว่าน่าจะเป็นเต่าน้อย แล้วก็มีเชิงล่างเป็นเชิงช้าง เพราะว่าเป็นผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ผืนนี้น่าจะเป็นลาย เกล็ดเต่า หรือว่าสร้อยดอกหมาก นะเดาเอา <laughs> ผืนนี้น่าจะเป็นช่อชบานะคะ ทอยกดอกหกตะกอนลายลูกแก้วมีหน้านางค่ะ นี่ก็จะเป็นเต่าน้อยค่ะ ท้องผ้าเป็นสีดำค่ะ ท้องผ้าจะเป็นงาช้างสำหรับผืนนี้ ผืนนี้จะเป็นสามตะกอ แต่ว่ามีครุย นะคะ มีครุย ผืนนี้มีครุย มีครุยแล้วก็มีหน้านางสำหรับผืนนี้ ผืนนี้นะคะ อ่า อันนี้ผืนนี้จะเป็นลายนาคี ผืนนี้ไม่แน่ใจว่าลายอะไรนะคะ ทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะผืนนี้มีหน้านางค่ะ ผืนนี้ก็มีหน้านางแล้วก็ทอยกดอกอุปกรณ์ลายลูกแก้ว ค่ะ สวยไหมสวยมาก ผ้าไหมสุรินทร์นี่เป็นสร้อยผืนนี้จะเป็นสร้อยดอกหมากค่ะ ผืนนี้จะเป็นนาคน้อยหรือว่านาคเกี้ยว ทอยกดอกอุปกรณ์ลายลูกแก้วมีหน้านางค่ะ มีหน้านางค่ะ นี่นะคะ ผืนนี้จะเป็นนกยูงมีหน้านาง ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นสีน้ำเงินมีเป็นนกยูงรำแพนค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้ว ค่ะ ร้านป้าอ้อยนะคะ ร้านป้าอ้อยร้านป้าวิ ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ สวยไหมคะอ่าผ้าไหมสุรินทร์ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ นี่ค่ะ คนขายหันมาก่อนเร็วคนขาย นี่ค่ะคนขาย คนขายขายตั้งแต่ผมดำยันผมขาวค่ะ <laughs> อ่านหารบอก แฟนคลับว่าอายุ เป็นเพียงตัวเลขนะคะมาซื้อกันได้ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นี่จะเป็นผ้าไหมที่ต้องมีทุกร้านค้าก็คือเป็นผ้าไหมที่ใช้รับไหว้นะคะมีสรงไหมมีผ้าขาวม้าไหมผ้าขาวไหมผ้าขาวม้าสีพื้นผ้าผ้าสีพื้นนะคะ สำหรับร้านนี้ค่ะ อีกร้านหนึ่งจะเป็นร้านของคุณ กล้องกำลังจับก็เลยหานั่นหันหน้าหันหน้าใส่กล้องพอดีนะคะอีกร้านหนึ่งค่ะร้านคุณสมหมายค่ะ ค่ะ ตอนนี้ร้านนี้เขากำลังทานข้าว นะคะให้คุณผู้ชมชมค่ะ ค่ะร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ เยอะมากๆตอนนี้แม่ค้ากำลังทานข้าวก็เลยไม่อยากรบกวน นะคะนี่ค่ะ ร้านใหญ่ของในตลาดสดเทศบาลค่ะ แล้วก็จะมีคุณยายมาขายด้วยนะคะเดี๋ยวไกด์แพทย์จะช่วยเหลือคุณยายโดยการโพสต์ผ้าไหมให้คุณผู้ชมที่อยากช่วยเหลือคุณยายค่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ชมคลิปต่อไปนะคะท่านใดสนใจจะช้อปปิ้งกับคุณยายคุณยายบวยมาขายนะคะพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้เป็นตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์มาช้อปปิ้งกันได้ในราคาเบาๆจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ไกด์แพทด้วยจ้าร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์สนใจ แอดไลน์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ทักทายมาได้เลยจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ